วันนี้เหนื่อยจัง
แม่เขาก็เกรงใจ
อืม
ถ้าจะไม่กินก็ต้องกิน
เอ้ย
70นะ
อืมอืมอืม
เนี่ยลุงบังก็เหลือแค่นี้เนี่ย
สงสาร
โอ้จริงๆลุงบังแย่เลย
ไม่ใช่หรอกเนี่ยค่าวิน
แย่เลยอ่ะ แย่มากเลย
แต่ลุงไม่ได้กู้วันนั้นใช่ไหมอย่าใช่นะที่ลุงบอกให้ทำอ่ะ
กู้อะไร โอ้โดนไปแล้วโดนตั้งหลายพันน่ะเพื่อนได้แต่เราไม่ได้
อ้าวแล้วทำไมไปอย่างนั้นน่ะ
เออมันบอกกรอกรหัสผิดกรอกใหม่กรอกใหม่เหี้ยกรอกอะไรโดนเลย
โอ้ย
โดนเลยเต็มเต็มเปิดไฟหอโดนตั้งหลายพัน แล้วบล็อกหนีเลย
ลุงบังอย่าไปหากู้นะ
มันบล็อกนั่นหนีเลย
ลุงบังกลับก่อนนะสวัสดีจ้า เดี๋ยวนะวิวิ จะบ้าตาย ขอโทษ บ๊ายบาย